โรงเรียนชุมชนวัดควนมีด โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เปิดรับสมัครนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล สอง อนุบาล สาม ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และรับย้ายทุกระดับชั้นนะคะ
เอกสารประกอบการสมัครเรียน สำเนาสูติบัตรนักเรียน สำเนาทะเบียนบ้านนักเรียน บิดามารดาผู้ปกครอง สำเนาบัตรประชาชน บิดามารดาผู้ปกครอง
เริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้ ในวันและเวลาทำการ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัครออนไลน์ได้เลย นักเรียนที่สมัครเข้าเรียนใหม่ทุกคนได้รับสิทธิพิเศษ ฟรี ค่าเรียนว่ายน้ำเทอมแรก สองร้อย บาท และกระเป๋าใส่ดีไว้ว่ายน้ำค่ะ รีบมาสมัครเรียนกันเยอะๆค่ะ
โรงเรียนชุมชนวัดควนมีด หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
ควรมีคือนามของเขตคามที่ยิ่งใหญ่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ถิ่นครูไทยบ่มนิสัยเยาวชน จริยาให้เด่นดัง เสริมพลังทุกผู้คน วิชาเราไม่อับจนน้ำใจเลิศล้นลือไป ควรมีชุมชนรวมผู้คนที่กล้าแกร่ง รุ่งเรืองแรงดุจดังแสงสุรีไกล สถาบันที่ฝึกฝน เยาวชนชาติไทย ทุกคนมีความตั้งใจมั่นในระบบคุณธรรม เปรียบเป็นร่มไทรแผ่ใบให้ความชื่นช่ำเราสามัคคีน้อมนำใช้หลักศีลธรรมนำใจ ร่วมใจกัน บากบั่นแล้วก้าวเดินไปควรมีชุมชนทุกคนน้อยใหญ่มุ่งไปพบความรุ่งเรือง ควรมีคือนามของเขตคามที่ยิ่งใหญ่ ถิ่นครูไทยบ่มนิสัยเยาวชน จริยาให้เด่นดัง เสริมพลังทุกผู้คน วิชาเราไม่อับจนน้ำใจเลิศล้นลือไป ควรมีชุมชนรวมผู้คนที่กล้าแกร่ง รุ่งเรืองแรงดุจดังแสงสุรีไกล สถาบันที่ฝึกฝน เยาวชนชาติไทย ทุกคนมีความ ตั้งใจมั่นในระบบคุณธรรม เปรียบเป็นร่มไทรแผ่ใบให้ความชื่นช่ำเราสามัคคีน้อมนำใช้หลักศีลธรรมนำใจ ร่วมใจกัน บากบั่นแล้วก้าวเดินไปควรมีชุมชนทุกคนน้อยใหญ่มุ่งไปพบความรุ่งเรือง